มีพริกแห้งเหรอ
มีค่ะเดี๋ยวซื้อมาให้แป๊บนึง
ตำพริกแห้งดีกว่าพริกไอ้นี่แดกแล้วมัน
อันนี้จะตำใส่น้ำจิ้มค่ะ
พริกสด
อ๋อให้ตำเลย
<laughs> เขาเรียกว่าตำส้มตำ
ตำมันต้องเอวนะลูกต้องมีเอวเอวต้องไปด้วยลูก
<laughs> อ๋อเป็นน้ำจิ้มเหรอ ยังไม่ส้มตำ
เอาละเอียดเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยหอมพริก มีมีมีแววเนี่ยน่าไปทำเป็นแม่ค้าส้มตำเนาะ ขายไหมไปเป็นแม่ค้าขายส้มตำเนาะ โอ้ยพริกมัน สากมันใน สากมันเบา
อันไหน ทำตรงนั้นแหละทำตรงนั้นแหละ
ต้องรอพริกแห้งนะฮะ เดี๋ยวหมอปลาเข้ามาตำนะฮะ
สิ่งที่เราหายทุกวันนี้มันไม่ใช่ของหายหรอก เพียงแต่เราหาไม่เจอ ถ้าเราหาเจอปั๊บมันก็จะไม่หายไง
ครับ
ทุกวันนี้เราต้องโทษตัวเองเนี่ยว่ามันไม่ได้ของไม่ได้หาย
อืมเราหาไม่เจอ
เราหาไม่เจอ
ครับ
มันอาจจะไปเจออยู่ในมือเพื่อนหรือมือคนข้างบ้าน
ครับ
แต่เราตีโพยตีพายกันอย่างเช่นน่ะโจรขโมยของเขาไม่ได้ขโมย
ครับ
เราหาไม่เจอเอง
อ่า
ไม่เชื่อเราไปหาไอ้ไอ้บ้านที่มันเอาไปเนี่ยเราก็เจอของก็ไม่หาย้
<laughs> โอ ใช่ใช่ใช่
จริงไหม
ทุกคนฟังไว้นะฮะ
<laughs>
เออช่วงนี้นะฮะ เอฟ ซี พี่ติ๊กใช่ไหม
ครับ
ครับ
เอฟ ซี หลายช่องฟังผมนะ
ครับ
ยุงเยอะยุงมาเยอะ
ครับ
วันนี้ผมไปนั่งสมาธิมาก่อนที่จะมา มุกดาหารเนี่ยไปไปไปอุบลมา
อือฮึ
ผมได้คาถากันยุงมาบทหนึ่ง
ว่า
ห้ามจดให้จำ
ให้จ
ถ้ากันไม่ได้ให้มันถีบหน้าผมเลย
จริงเหรอ
ผมทดลองใช้เมื่อคืนเลยพอได้ปั๊บผมทดลองใช้เลย
ำอืม เป็นคาถาใหม่
เป็นคาถากันยุง
คาถากันยุง
ซึ่งน่าจะเป็นปู่ฤาษีองค์ที่ ฤาษีจะมีร้อยแปดตนเนี่ยจะเป็นองค์ที่ร้อยเก้า
ผมร้อยเก้าให้
มา
<laughs>
มา
มานิมิตผม
ครับ
อ่า
ให้ผมเห็นคาถาอันเนี้ยซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นผลดีกับคนไทยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเนี่ยยุงที่น่ากลัวคือยุงลายมันจะออกกัดกลางวันน่ะ
ครับ
แต่มันไวมากตายยากยุงลายเนี่ย เขาก็ให้ผมเห็นคาถากันยุง นะ เอ่อมันมีว่า เราต้องกั้นใจหายใจนะคาถาเนี่ยการใช้คาถานะครับต้องใช้เป็นคาบนะฮะ คาบก็คือ การกั้นหายใจออกหายใจเข้าเรียกว่าหนึ่งคาบก็คือการหนึ่ง ฮึกเนี่ยหนึ่งคาบไม่ใช่จบนะคาบกับจบคนละอย่างคาถาสั้นๆต้องใช้เป็นคาบ แต่คาถายาวๆต้องใช้เป็นจบอย่างคาถากันยุงนี่มันเป็นคาถาสั้นต้องใช้เป็นคาบ
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือการกั้นหายใจ อย่างอย่างเช่นนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็หยุดหายใจเนี่ยเริ่มหนึ่งคาบ
อือฮึ
และคาบต่อไปก็เริ่มต่อจากที่เราทิ้งไว้เมื่อคาบแรก นี่ก็เรียกว่าหนึ่งคาบมันเป็นการฝึกกั้นลมหายใจด้วยคาถาตัวเนี้ย
ครับ
มันคือคาถากันยุงนะ กอยอก็ชูไม่ได้
ก็อย่าสู้ไม่ได้ ฟังไว้นะฮะ
ยากันยุงช่วยไม่ได้พวกมึงเตรียมจิบหายนะวันนี้กูบอกไว้ก่อน
<laughs>
พวกมึงเตรียมจิบหายคาถาเนี่ยใครเลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช้ได้หมด
อ่าอ่า ครับ
อืม
สามารถช่วยเหลือวัวควายม้าแพะ ได้หมด ใครไปแอบล่อข้างถนนก็ใช้ได้หมด
กันยุง
เพราะพวกเนี้ยสังเกตง่ายพวกผื่นเยอะๆพวกแอบเอาข้างถนน
<laughs> อือฮึ
รีบเอาเพราะว่ารีบแก้ใช่ไหมพอแก้ไปไอ้ตอนมันมันไม่
อืม อืม
<laughs>
รู้ว่ายุงกัดเหี้ยมันไม่รู้
อืม
ใช่ใช่
เพราะอันนี้ประสบการณ์ของพี่ติ๊กเล่าให้ผมฟัง
อืม อืมใช่เหรอไม่ใช่
อือฮึ
<laughs> ไม่ใช่ประสบไม่ใช่
นี่นะฮะคาถานะครับ เราต้องกั้นใจนะครับนะโมสามจบก็คือ
นะโมแล้วก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม อืม
แล้วก็
นี่คือหนึ่งคาบหรือเปล่า
พนมมือพนมมือเลยเขาว่า โอมะกัดถุง กูอยู่ในมุ้งมึงกัดกูไม่ได้เพียง
โอ้
มึงไม่กัดถ้ามึงกัดถีบหน้าผมจบ
ย <laughs> ปะโถเอ้ยนึกว่าคาถา
โอ
คาถากันยุงอ่ะ
จริงๆ โอ้ยสรุปว่าเป็นมุ้งอ่ะ
้ คาถากันยุงนะคืออยู่ในมุ้ง
สรุปว่าอยู่ในมุ้ง
ไม่ ก็โอมะกัดถุง
โอมะกัดถุง
กูอยู่ในมุ้ง
โอมะกัดถุงกูอยู่ในมุ้ง
อ่า กูอยู่ในมุ้ง
มึงกัดกูไม่ได้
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 เพียงเลย
จบข่าว
เพียง
ยุงไม่มีกัด
โอ้โหเอาเราไป
<laughs>